Good Ride แบรนด์ยางคุณภาพ ผลิตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง จากโรงงานผู้ผลิตยางรถยนต์ที่ได้มาตรฐานระดับสากล และเป็นโรงงานผู้ผลิตยางรถยนต์ระดับท็อป สิบ ของโลก ยางรถยนต์ Good Ride ผลิตโดยโรงงาน แซด ซี Rubber ซึ่งเป็นโรงงานผู้ผลิตยางรถยนต์มาตรฐานระดับสากล และมีการตั้งโรงงานแห่งใหม่ในประเทศไทย เพื่อใช้เป็นฐานการผลิตส่งออกอเมริกา รวมทั้งรองรับการเติบโตของตลาดยางรถยนต์ในประเทศไทย และตลาดในภูมิภาคอาเซียน ยางรถยนต์ Goodride ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบคุณภาพยางรถยนต์ในยุโรปและอเมริกา และมีจำหน่ายหลากหลายประเทศในยุโรป อเมริกา และเอเชีย โรงงานในประเทศไทยเป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย ผลิตยางรถยนต์ด้วยมาตรฐานส่งออก โดยใช้ยางพาราจากประเทศไทย ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นยางพาราที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่ายางรถยนต์ Goodride เป็นยางรถยนต์คุณภาพสูงระดับสากลยังไม่ต้องสงสัย
And uh, in two thousand sixteen, our Z C Rubber uh, is ranking the number ten of the worldwide uh, tire manufacturers. And our uh, production machines mainly comes from the Europe, especially for the one-step uh, building machines come from the Holland. Right now, we have uh, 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 grabbed a lot of uh, certificates, like uh, the D O T of the United States and the E-Mark of the Europe. And also we get the I S O certificates of nine zero zero one and, uh, uh, one six nine four nine. We, uh, export a lot of, uh, markets, like the Un-, uh, United States, the Colombia, the Brazil, Russia, the, uh, Egypt, and also the main, uh, market is for the, uh, ASEAN countries. And, uh, our Z C Rubber Thailand factory, uh, was founded in the two thousand fifteen, and, uh, up to now, already two years passed. Uh, we are the number one, uh, Chinese investment, uh, uh, factories in Thailand.
And also, right now we already started producing the P C R, L T R, T B R, and the motorcycle, and uh, the bus tires, also the solid tires. And we want to build up our uh, brand uh, reputations and uh, get more uh, market shares and uh, provide the better service. Uh, as we know, the Thailand uh, rubbers is the natural rubbers is the one of the best quality in the worldwide. So we produced here and uh, used the uh, Thailand rubbers.
สวัสดีครับ ผมพี่ต้นนะครับ สุวัชชัยสุทธิรัตน์นะครับ ในวงการ drift เขาเรียกผมต้น จี เอ็ม เอ็ม ครับ ถามว่าประทับใจไหมที่ได้เข้ามาใช้ยาง Good Ride ก็ต้องตอบว่ามากนะฮะ ตั้งแต่เข้ามาใช้ยาง Good Ride เนี่ย ผลงานผมก็เรียกว่าชัดเจนทำผลงานมีถ้วยมีโพเดียมมากขึ้นนะครับ ยาง Good Ride เป็นยางที่ให้ผลตอบสนองในการขับ คมสั่งได้ประทับใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในทีม Good Ride นะครับ
ครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมเบสนะครับในฐานะผู้จัดการทีมนะครับ อยากจะบอกว่า Good Ride ไม่ใช่แค่ยางที่ใช้ในแนว racing หรือในวงการ drift เพียงอย่างเดียวนะครับยางบ้านๆก็มีนะครับ ถ้าสนใจนะครับบริษัทไทยทูยูครับ ผู้จัดจำหน่ายและผู้นำเข้า Good Ride เพียงเจ้าเดียวนะครับในประเทศไทยนะครับ